ห่อหมกห่อหมกห่อหมกอันนี้พี่นกครัวดอกไม้ป่า ซื้อมาให้แม่นะ ซื้อมาให้แม่กิน มันจะมีเนี่ยจะติดคอ พอดีเมื่อกี้แม่ไปแช่ไว้ใน ตู้เย็นใช่ไหมแล้วก็มันจะมีที่เขาห่อใบตองมาใช่ไหม เดี๋ยวแม่ไม่รู้กินลงไปติดคอตาย รีบเอาออกก่อนเนี่ย นี่ไงคุณผู้ชมเนี่ย พี่นกซื้อมาให้ครัวดอกไม้ป่า ไม่มีหรือเปล่าดูสิ แต่กินลงไปติดคอตาย นี่เอาออกละ นี่กินกับข้าวสวยนี่กินกับข้าวสวย เดี๋ยวช่างแต่งหน้ามาแต่ง 11 โมงเราจะแพ็คของ วันนี้วันรัฐธรรมนูญไง ที่ครอบครัวก็เขามีจัดงานนะ กินปลากินปลาห่อหมกปลา มีก้าง ห่อหมกก็จะ มีก้างมีก้าง ปลาก้อนใหญ่ๆเลย ร้านครัวดอกไม้ป่าถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐม ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมร้านเขาเปิดทุกวัน 11:30 นถึง 5 ทุ่มครึ่งนั่งกินเหล้าได้ มี200 กว่าเมนูเปิดมาแล้ว10 กว่าปีเป็นตึกแถว3คูหา ห้องกระจกอร่อยที่สุดในโลก ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักหมื่น เอ็มเป้ไม่กล้าไปกลัวติดโควิด คนมันเยอะอ่ะมันไปติดโควิดกลัว คนเยอะมากอ่ะ กลัวไปแล้วเดี๋ยวโดน เราเยอะๆแล้ว อายุเยอะแล้วไง อายุเยอะแล้วเดี๋ยวไปติดโควิดไม่มีภูมิต้านทาน เห็นเมื่อคืนคนเยอะเลย วันแรกก็คนเยอะแน่นเป็น ปลากระป๋องเลย คนรีวิวเต็มเลย ที่อยุธยา เจ๊เดือนทะเลเดือดเข้าไปขายอยู่ที่นั่น เจ๊แบงค์ใหญ่ยาว กรุงเทพไม่ตกเลยช่วงนี้ กรุงเทพไม่ตก อันนี้ห่อหมกไม่เผ็ดเลยนะ ใบยอ หุงข้าวเอง เพราะว่าฉันสาวข้าว20 รอบ มันก้นกระสอบมันมีเศษดินเยอะแยะ แม่เลยสาวข้าว20 รอบกลัวมันจะมีเชื้อโรค ข้าวนี้ปีหนึ่งละ ลุงพลให้แม่มา ลุงพลโพตะเลบางปูเขารักแม่ เขารักแม่เขาให้แม่ ห่อหมก พี่นกก็รักแม่ เราซื้อมาให้แม่กิน6 ห่อ แม่แช่อยู่ในช่องแข็งไง แล้วก็เนี่ยเอามาอุ่นไมโครเวฟ มันเป็นน้ำขังอยู่เลย ก็เดี๋ยว 11 โมงช่างมาแต่งหน้า วันที่ 23เขาก็ไม่มาแต่งแล้ว เขากลับบ้านนอก นู่นน่ะเลยปีใหม่ถึงจะกลับ เขาจองเครื่องบินไว้ วันนั้นไปบ้านหมอสนินเนี่ยวันเกิดลูกชายเขาก็บอกว่าที่ภูเก็ตขาดแรงงาน ตอนแบบ มีโควิดใช่ไหม กิจการต่างๆก็ปิดหมดคนงานก็กลับบ้านไปหมด พอเดี๋ยวนี้เปิดปุ๊บคนงานมันไม่กลับมา มันไปขายออนไลน์หมด ไปเที่ยวก็จะบริการไม่ดีเพราะว่าไม่มีแรงงานบริการไง ที่ภูเก็ตอ่ะ เพราะแบบโรงแรมอะไรก็แบบจะสกปรกเพราะมันไม่มีคนทำ เพราะเดี๋ยวนี้คนเนี่ยมันไปเปลี่ยนเป็นแม่ค้าออนไลน์ เด็กชายเทตโต้ กินด้วยกันลูกรัก กินด้วยกันจ้ะ วันนี้มันจะมีงานที่ นครปฐมนะที่ว่ามีบอลลูนวันสุดท้าย บอลลูนยักษ์ แล้วก็ สวนหลวงร9วันสุดท้ายวันที่10เนี่ยวันสุดท้ายวันนี้วันรัฐธรรมนูญเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูเด็เหลือแต่หมูยอไอใบยอ มันยัง เป็นน้ำแข็งกินไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม เป็นน้ำแข็งกินไม่ได้ไง ใบยอรู้จักใบยอไหมที่เขาใส่กับห่อหมก แม่แกะใบตองออกไงแล้วก็อุ่นในไมโครเวฟไง ผู้หญิงหลั่นล้าเธอต้องกดติดตามใหม่ กดกระดิ่งกดติดตามใหม่เพราะว่า Facebook อ่ะ มันปิดกั้นไง นะความใจแคบของมันปิดกั้นจนของมันเจ๊งเลย ใจแคบไงไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์ก ปิดกั้นจนของมันเจ๊งเองเลยคนไป เล่น TikTok หมด ปิดกั้นทุกอย่างอ่ะ แล้วคนจะเข้าไปดูอะไรก็ไม่ได้ดูอะไร จิตใจคับแคบนะ ปิดกั้นทุกอย่างจนมันเจ๊งเองเลย ตั้งกฎออกมาเยอะไง เยอะจนแบบ คนเขาดูไม่ได้ แม่เคยซื้อโฆษณาจากมันอ่ะปีหนึ่งตั้งเกือบ10 ล้านนะ มันก็มาบล็อกเราจนเราซื้อไม่ได้3 ปีแล้วตั้งแต่63 64 65 3 ปีแม่ไม่ต้องเปลืองเงินกับมันเลย ประหยัดไปตั้ง30 ล้าน บล็อกนู่นบล็อกนี่ จนคนดูมันหนีหมดมันต้องปลดคนงานเห็นไหม เราจะซื้อโฆษณาซื้อไม่ได้ นี่สบู่พิมพ์ได้เลยนะ ในคอมเมนต์อ่ะระบบมันดูดแล้วโอนเงินมาด้วย โอนเงินมาด้วย นี่จ้ะนี่จ้ะ สบู่ เซรั่ม ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ30 ก้อน1,100 30 ก้อน1,100อันนี้สบู่ทองคำ ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้หน้ากระจ่างใส ใช้ล้างหน้าก็ได้ล้างตัวก็ได้นะจ๊ะอาบน้ำถูตัวถูหน้าได้ ก้อนละ50 บาท55 กรัม เนี่ยคะสีได้นะคะแบบได้30 ก้อน 1,000ส่งฟรี30 ก้อน 1,000ส่งฟรีไปเป็นของขวัญปีใหม่ได้ ไปมอบให้คนที่คุณรักอ่ะคุณผู้ชม เป็นของขวัญปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ เนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ เป็นของขวัญปีใหม่ดีกว่าไปให้กระเช้าเอาผลไม้ไปก็เน่าหมดกินไม่ทันเอาอาหารไปที่เป็นอาหารแห้งไปก็หมดอายุอันนี้เก็บได้3 ปี แล้วมันสวยงามแล้วมันหอมด้วยคุณผู้ชมก็ซื้อแล้วไปให้ คนที่คุณผู้ชมรักอ่ะคนที่ได้รับเขาก็จะดีใจ30 ก้อน 1,000เป็นของขวัญปีใหม่มอบให้คุณผู้ชม เป็นของขวัญปีใหม่มอบให้คุณผู้ชม ใช้ดีมากลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส อาบน้ำผิวก็จะเนียนผิวสวย นี่ พิมพ์มาเลยพิมพ์มาในคอมเมนต์เลยพิมพ์มาในคอมเมนต์เลย พิมพ์มาในคอมเมนต์เลย นะนี่เดี๋ยวจะให้ดูรหัสของมัน แคปหน้าจอระบบดูแล้วโอนเงินมา นี่ค่ะคุณผู้ชม กอไก่1สบู่เซรั่มสีชมพูก็พิมพ์กอไก่1สบู่เซรั่มเท่ากับกี่ก้อนคุณผู้ชมก็พิมพ์กอไก่2สบู่ทองคำเท่ากับกี่ก้อนคุณผู้ชมก็พิมพ์ สอเสือ1สบู่หน้าใสก็คือตัวสีเขียวนั่นแหละค่ะ สีเขียวสบู่หน้าใส นี่ แคปหน้าจอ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  ก็ใช้สบู่เนี่ย สีเขียวสีชมพูเซรั่มสีเหลืองทองคำสีเขียวหน้าใส อ่ะ นี่เบอร์บัญชีเลยโอนมาเลย 0051108280 ชื่อบัญชีลีน่าจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์ @lina.gang อันนี้ไลน์ QR code ไลน์อันนี้ QR code โอนเงิน แคปหน้าจอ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 แล้วส่งสลิปมาก็ได้ โอนเงินมาเลย30 ก้อน 1,000 30 ก้อน 1,000 ค่าแบบได้30 ก้อน 1,000 ค่าแบบได้ส่งให้ฟรีส่งให้ฟรี เอาไปเป็นตัวแทนจำหน่ายเอาไปเป็นของขวัญมอบให้เขาคนที่ได้รับเขาก็ดีใจ